วัดพลแพนถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ภายในวัดมีพระเจ้าใหญ่มิ่งมงคลอุบลเทพนิมิตร ประดิษฐานในพระอุโบสถ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ชาวบ้านในชุมชนเคารพบูชามาจนถึงปัจจุบัน